ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพอกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าความฝันกับประกอบเนาะค่ะประกอบในเพิ่นฝันเห็นช้างเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นช้างย่างผ่านหน้าบ้านเนาะค่ะกะความฝันของประกอบสิเป็นจังไดเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันประกอบพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
พอแล้วบ่บัดนี้
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะประกอบค่ะ
สบายก็จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ทางทีมงานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของประกอบเนาะค่ะ ก็ได้ยินข่าวว่าประกอบนี่ฝัน
จ้า จ้า
ประกอบฝันว่าจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
อัน ฝันว่าเห็นช้างใหญ่ว่าสิเข้าเพิ่นบ่เข้าเพิ่นย่างไปเลย
ช้างใหญ่มาเรือนบ่คะ
จ้าสิเข้ามาเฮือนเพิ่นก็บ่เข้านะ
อ๋อ
จ้า
เพิ่นย่างนำทางบ่ค่ะ
ย่างนำทาง
อ๋อ
เจ้าของสร้างมีบ่มานำกันบ่
บ่บ่มีมาโดดๆเลยนะ
สร้างหน้าโหลดๆเลยเนาะ
อืม ช้างใหญ่ช้างใหญ่แฮง
ค่ะแปลว่าช้างบ่มีเจ้าของเนาะ
ช้างบ่มีเจ้าของล่ะอยู่บ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
เว้าไปก็อันพี่น้องเจ้าของนี่ล่ะแต่บ่มีลูกมีเต้านะเว้าไปง่ายๆนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราเคยมาหากินนำหนูนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะความ
ก็เลยว่าสิฮอดกระสากนะ
ค่ะ
เว้าความจริงนะบ่เว้าตัวใด
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ความจริงของประกอบนี่ก็คือว่าญาติผู้ใหญ่
เออความจริงอืม ญาติผู้ใหญ่อยู่บ้านเก่าเขามา
ค่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็เลยว่าฝัน
ฮอ
มันเคยฝันแต่จั่งซี้ล่ะสุปีจ้ะมือเขาสากจ้ะ
ค่ะฮอดมือข้าวสากแม่นบ่ ค่ะ
อืม
อืม ก็เลยว่า
ฮอดมือข้าวสาก
เออ
ประกอบเพิ่นก็สิฝันแนวนี้แม่นบ่ค่ะ
มาก็เลยเพิ่นฮู้จ้ะ ก็เลยว่าเพิ่นเคยมาจั่งซี้นะสุปีนะก็เลยว่าแม่สุปีเฮ็ดอยู่เฮือนนะเดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดอยู่วัดสามปีตั้งแต่หลวงปู่มาอยู่ก็เลยว่าอันพี่น้องเจ้าของนะเชื้อสายนำกัน
ค่ะ
อืมค่ะ
หลวง ปู่คำหมากนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
จ้ะก็เลยได้ไปเฮ็ดอยู่พูน
ค่ะ
ค่ะ
เขายังสั่นเขาบ่ได้ไป
ค่ะ
อืม
เพิ่นมาแนะนำว่าให้ไปเฮ็ดอยู่วัดบ่ค่ะ
อ่า จ้ะ
ค่ะ
เฮ็ดนำอยู่วัด
แต่กี้นั่นสิเฮ็ดอยู่บ้าน
แตะกี้เฮ็ดอยู่อยู่บ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สามปีแล้วไปเฮ็ดอยู่วัด
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มเฮ็ดแต่มื้ออื่นเออ
เป็นข้าวสากเนาะค่ะเนาะ
จ้ะเป็นข้าวสากบุญข้าวสากใหญ่นี่ละบุญใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ บุญ
บุญ
อืมบุญใหญ่แฮงซ้ำ
ใหญ่
บุญข้าวสาก
กฐินกองหนึ่ง
บุญ บุญข้าวสากนี่ บุญข้าวสาก บุญข้าวสากของเขมรแม่นบ่คะ
จ้ะบุญข้าวสากของเขมร
อืมค่ะ
นี่แหละบุญใหญ่ที่สุด
ค่ะ เพิ่นสินับถือเนาะ
จ้ะนับถือคัน
ค่ะ
นับถือว่า
ผู้ใดบ่ไปนะเจ้าฟังบ่บ่ลำเจ้าเคยฟังอยู่บ่
ค่ะค่ะไปฟังหมอลำ
ค่ะ
คันนั้นลูกหลานบ่ได้ไปหรอกหาเจ็ดวัดบ่เห็นนะ
อยู่ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็ให้ห้องรักของเขา
อืม
อ๋อ
มันก็บ่ให้กินน้ำ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ละสร้างตัวใหญ่นี่ละ
อื
ค่ะ
บ่มีลูกผู้
ม
สร้างใหญ่นี่ความ
เดียวอือ
ค่ะ
หมายของป่านี่ก็สิว่า
พวก ผู้เฒ่าตะกี
ผู้เฒ่าส้มัยตะกี้เนาะ
จ้าสมัยตะกี้พ่อแม่สมัยตะกี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่ฮู้จักดอกแต่ว่า
แต่
เออแต่ว่าคิดพ่อ
สมัย ป
คิดพ่อว่าไหนปู่ไหนย่าตะกี้นะเออ
ู ค่ะแต่แต่ปูแต่ปูแต่ปูสักกะสายาสักกะสีเนาะค่ะเนาะ
แม่แต่ปู่จักจะได้ปู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะสมัยโบราณค่ะ
ก็เลยว่าเออสมัยโบราณ
บรรพบุรุษเรา
ก็เลยว่า
ค่ะปู่ย่า
นั่นล่ะ
ฝันเห็นเพิ่นว่าบ่เข้าดอกว่าบ่ได้เข้าเด้อเพิ่นว่า
ตาทวด
ค่ะ
คือฟังนะคือเว้านะเพิ่นว่าบ่เข้าดอกเพิ่นว่าเห็นโตมันล่ะจ้ะ
ช้าง ช้างเว้านำ
ค่ะ
จ้า
คุณป้าบ่คะ
จ้าก็เลยเพิ่นย่างหนีไปเลยย่างไปพุ่นละ
อ๋อ
ย่างไปทางวัดเนาะค่ะ
อืม
ย่างไปนี่ละ
อื
ค่ะ
ก็ทางไปวัด
ม
แล้วก็ย่าง
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านเนาะค่ะ
มันย่างผ่านเลย
ย่างผ่านหน้าเรือน
เออจ้ะหน้าเฮือนนี่ละจ้ะ
เหมือนเพิ่นรู้ เหมือนเพิ่นรู้ว่าเพิ่นสิไปท่าอยู่วัด
ค่ะ
เออเพิ่นไปทายอยู่วัดนี่
เนาะค่ะ
อื
ล่ะแนวเขา
ค่ะ
ม
เคยไปทายอยู่วัดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เคยหยังหยังเห็นบอกว่า
แตะกี้เฮ็ดอยู่เรือนเนาะ
แต่เกตเฮ็ดอยู่เฮือนเพิ่นก็มากินอยู่เฮือนล่ะสุปีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ก็เลยว่าสามปีล่ะ
เพิ่นเพิ่นเว้าได้เพิ่นก็ว่าเพิ่น
ตั้งแต่ เออเพิ่นสิไปพูนเลยเออบ่เข้าดอกเพิ่นว่า
เพิ่น บ่เข้าดอกเพิ่นว่าบ่ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าเออบ่เข้าก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
จังพี่ได้ตอบบ่
ค่ะ
ค่ะ
เข้าก็บ่เป็นหยังก็เลยว่าเออไปก็ไป
อ๋อ
โตช้าง แต่ว่าเว้าออกมาเป็นเสียงคน
จ้ะตัวสั่งว่า จ้ะเสียงคนก็ว่าผู้เฒ่าเนี่ยว่าไปง่ายๆเนาะ
อืม ค่ะ
เพิ่นเว้าออกมานี่เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ค่ะ
ผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
อ๋อเป็นเสียงผู้ชาย
อืม
ผู้ เสียงเฒ่าหรือหนุ่มคะคุณป้า
เสียงเฒ่าดีเนาะ
เสียงเฒ่า
เสียงเฒ่า
สมัยตะกี้
เสียง
แนว
เนาะ
เฒ่าๆ
เป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ
แล้วเราเป็นผู้เฒ่า
บ้านนี้ขอถามคุณยายอั่นย้อนย้อนอั่นความฝันนี่ถ้าตกขสากมาสิฝันแม่นบ่
จ้า
สร้างตัวเก่า
จ้าสร้างตัวเก่าเคยเขาเคยหามาหากินนะ
ค่ะ
เราบ่มีลูกมีเต้าได้สมัยตะกี้
อืม
ค่ะ
จ้า
อืม ค่ะ
พี่น้องอีพอนะเฝ้าความ
ค่ะ
ญาติ
จริงนะ
ค่ะ
ญาติผู้ใหญ่เนาะคนตายไป
ญาติผู้ใหญ่ตะกี้ตายไปเออ
อืมญาติผู้ใหญ่ที่เพิ่นเสียไปเนาะ
ค่ะ
จ้าเสียไปก็
ค่ะ
เพิ่นไปหาอันกินน้ำปูขมะและพี่น้องเขา
ค่ะ
พี่น้องโดยตรงเลยนะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเพิ่นว่าไปแล้วเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่าว่าเออไปก็ไป
ความหมายที่เพิ่นมาตัวเดียวนี่คือเพิ่นเป็นคนผู้เดียวบ่มีครอบครัว
จ้า จ้าเพิ่น อืมบ่มี
เพิ่นก็เลยมาหากินนำญาติพี่น้องมามาเข้าฝันมาบอกมากล่าวว่าเพิ่นมาอยู่
แต่ เออ จ้าหากินนำ แม่น จ้า
ให้ ให้คิดเห็นเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะ
จ้าให้เฮ็ด เพิ่นจังซี่จังซั่นคิงลูกแล้วนี่คนเว้า
โอ้ยขนคิงลูก
ค่ะ
นะ
อืม
บัดนี้เข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะคุณป้า
จ้า
ถ้าให้คุณป้ามัก คุณป้าตีตัวเลขจากความฝันนี่ คุณป้าสิตีตัวใดคะ
โอ้ยก็หนึ่งเป็ดติ
หนึ่งแปด
ป่า
สร้างมันก็เป็ดอยู่แล้วหนึ่ง
ค่ะป่า
สร้างแปดบ่ค่ะ
มันก็หนึ่งค่ะ
อืม
เป็ดแล้วเห็นบ่มื้อนั้น
ช้างตัวหนึ่งก็หนึ่ง
ป่ามักหนึ่งแปด
อ่าหนึ่งเป็ด
ค่ะ
หนึ่งแปดเนาะค่ะ บัดนี้อายุคุณป้านี่อายุเท่าใดคะ
หกสิบหก
หกสิบหก
มันสิหกสิบแปดแล้วละเตียนเพิ่นอันนี้นะเพิ่นแจ้งผิดนะ
ค่ะ
อืม
อ๋อเพิ่นแกล้งผิดเนาะ
ผู้เฒ่าสมัยโบราณเนาะค่ะเพิ่นแจ้งบ่ตรงค่ะ
อืมสมัยโบราณอ่า บ่ตรง
หกสิบหกนี่คืออายุตามบัตรประชาชน
ตามบัตรประชาชน
อ๋อค่ะ บัดนี้ถ้าให้แปลสามตัวนี่มีตัวมักบ่คะคุณป้า
บ่มักแล้ว
มักแค่หนึ่งแปดเนาะค่ะ
ราคาหนึ่งแปด
ค่ะ
อืม มักหนึ่งแปด
ขันตายก็ว่าศูนย์ติล่ะ
อ๋อแม่น
ค่ะ
ศูนย์ข้างหน้า
แม่นแม่น
ค่ะ
ศูนย์ทางหน้า
จ้า
คันตาย
ศูนย์หนึ่งแปดจั่งซี้
จ้า สมมตินะก็
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
พี่พุทธเฒ่าเนาะก็เป็นศูนย์แล้วเนาะ
ค่ะ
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 จ้ะ
ศูนย์คนตาย
นำความฝันเนาะ
เนาะความฝัน
อืม ตายก็เป็นศูนย์เนาะ
อ่า
ศูนย์หนึ่งแปดเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
บ้านเลขที่คุณแม่เท่าใดคุณแม่
แปดสอง
แปดสอง
จ้า
อ้าวค่ะท่านผู้ชม
นั่นตัวเจอ
แปดสองเนาะค่ะ
โอ้ค่ะ
ก็เลยว่า
ตรงกันกับป่าวาเนาะแปดหนึ่งเนาะกันเนาะ
ว่าจ้า
สอง
กัน
อืมค่ะ
ไม่มีโชค
ค่ะค่ะ
บ่ได้ฝันเกี่ยวแก่จักเทื่อบ่
อ๋อ
แต่ว่ามารอบนี้ช้างใหญ่กายหน้าบ้านก็กันกันไว้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า ก็ จ้า
เพราะว่าเลขคุณแม่มักก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งก็บ้านเลขที่ก็แปดสองเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า
ความฝันของคุณแม่ก็ส่ำนี้เลยบ่คุณแม่อืม
จ้า จ้า
ค่ะท่านผู้ชม ความฝันของคุณแม่ก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ
จ้า
ที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ขอบคุณค่
จ้าจ้า จ้า
ค่
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของประกอบเนาะคะ ประกอบนี่เพิ่นฝันเห็นช้างเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นช้างผ่านหน้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะ กะย่างมานำทางผ่านหน้าบ้านเพิ่นไปเนาะค่ะ ประกอบน่ะเพิ่นว่าเป็นญาติผู้ใหญ่เนาะค่ะ ช้างนั่นคือคือเป็นญาติผู้ใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่าไก่เขาสากเขามาเนาะค่ะ เขาสากเขมรเนาะค่ะ กะถ้ามีข้าวสากปีใดเพิ่นกะสิฝันเห็นช้างเนาะค่ะท่านผู้ชม ช้างนี่ก็เป็นญาติผู้ใหญ่ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะกะตัวเลขของเพิ่นกะศูนย์หนึ่งแปดค่ะหนึ่งแปดบ้านเลขที่เพิ่นกะแปดสองค่ะ อายุของประกอบนี่ก็หกสิบหกปีเนาะค่ะสิบหกตุลาสองห้าหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ